ไปลูกไปมะขามฝนตกแล้วลูกไม่เอานะคะไป เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็มาไป ไปลูกไป ไปลูกฝนตกขาม
พี่ขามทำอะไร พี่ขาม พี่ขาม ทำอะไรลูก ไปเร็ว มะขาม เข้าบ้านกันดีกว่า ไปเร็วลูก มะขาม อย่าหูตึงกับน้า มะขามคนเก่ง ไปลูกไป เข้าบ้านกับน้านะ มะขาม สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้มีหมาหูตึงหนึ่งอัตรานั่งเฝ้าหน้าบ้านอีกแล้ว ไม่รู้ว่า อยากจะไปเที่ยว หรือว่าแอบมารอใครหรือเปล่านะ ขามมารอแม่หมิวเหรอลูก ขาม หนูคิดถึงแม่เหรอครับ เข้าบ้านกับน้าก่อนไป เข้าบ้านกับน้านะ คนเก่ง
<laughs> ว้ายโอ้ยโดนนะ ทำไม อยากออกกำลังกายกับแม่เลย โอ้โหขอมือหน่อยขอมือ ขอมือหน่อยขอมือเก่งมากเก่งมาก บทจะเรียบร้อยก็เรียบร้อยนะบทจะเรียบขอมือ แม่อะขอมือขอมือขอมือแม่มาถ่ายดูหน้าเขาหน่อยสิ หน้าหุ่นลูกๆของเขาหน่อยชี้ขอมือหน่อยโชว์หน่อยโชว์พี่ๆเขาหน่อยโอ้โห ไม่แง้มแล้วนะ อะขอมืออะขอมือเก่งจังเลย แม่ออกกำลังกายลูก <laughs> ให้แม่ออกกำลังกายหน่อยนะ ไม่ค่ะออกกำลังกายกับแม่ไหม
โอ้ยแม่กลัว
<laughs> ไม่ได้เลยอะ
เอาลอดห่วง
รอดห่วง
หมาลอดห่วง
หมารอดห่วงไหม <laughs> อ่าเร็ว
แม่บักกลมๆนี่มันคืออะไร
กลมๆมันคืออะไรเอ้า <laughs> หนูจะกัดไม่ได้นะหนูจะกินทุกอย่างไม่ได้ของแม่นะลูก มาขาม โอ้โห หูลูก หูลูก หนูลูกจะแกล้งแม่ทุกอย่างไม่ได้นะหูลูกจะแกล้งแม่ทุกอย่างไม่ได้นะลูกนะ โอเคนี่มารีวิวหมาอ้วนดูหน่อย หมาอ้วนกี่โลแล้วเนี่ยอ่ะดูดูดูให้พี่เขาดูหน้าหน่อย <laughs> แม่จะอุ้มไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน <laughs> รีวิวหมาอ้วนอืม อันนี้ อือ อืม ดูฟันชี้ <laughs> เฮ้ยมีฟันเล็กออกแล้วอ่ะแม่มดดูดิ <laughs> นี่ดิออกแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
โอ้โห มาออกกำลังกายกันดีกว่าเราอ่ะ มาเร็ว น้องโตมากเลยค่ะทุกคน <laughs> น้องก็จะไม่ให้แม่เลยออกกำลังกายเลยค่ะทุกคน เอาลูก <laughs> หนูจะกินทุกอย่างของแม่ไม่ได้นะสาม โอ้ย อืม กลัวลูก จะฟาดหน้าลูกตรงนี้เนี่ย นั่นนั่นไม่เอานะ มามาค่ะไม่เอาไม่เอาหนูหนูไม่กัดของแม่เรามา มาแม่วิ่งเล่นกับลูกก็ได้ไหมโอ้โห มาค่ะ ดูแม่มดดู พี่อ้วนหนักกี่โลแล้วเนี่ยพี่อ้วน พี่อ้วนพี่อ้วนปล่อยก่อน <laughs> โอ้ย <laughs> เดี๋ยวกันนะ แม่วิ่งก็ได้แม่วิ่งเฉยๆก็ได้อ่ะ <laughs> ไอ้อ้วน อ้วน มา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 เอาวิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้อ้วน อืม
ไปลูกไปมะขามฝนตกแล้วลูกไม่เอานะคะไป เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็มาไป ไปลูกไป ไปลูกฝนตกขาม ไปลูกไป ไปแล้วฝนตกไปหายายยายเรียกหน่อย ยายเรียกขามเข้าบ้านหน่อยแล้วหายายลูกไปหายาย โถเด็กน้อย แอบเล่นน้ำฝนปะเนี่ยอยู่กับน้าก็ได้เนาะเดี๋ยวแม่ก็มาเนาะ เดี๋ยววันนี้เล่นกับน้าเล่นกับพี่เมฆพี่มาร์คก็ได้เนาะ ยายก็อยู่ ไปคนเก่ง คนเก่งของน้าไปลูกไปไปเร็วไปกัน
ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน